อ่าเด็กๆสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเด็กๆแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเอื้อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเจเจค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชินค่ะ สวัสดีครับ หนูชื่อน้องเคนครับ สวัสดีครับผมชื่อนัทครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Prim ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อ
เอาดีๆอีกรอบนึงช้าๆไม่ต้องตะโกน
สวัสดีครับหนูชื่อน้องอายครับ
อ่าเก่งมากอ่ะเด็กๆมีเกมมาเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะเอาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เห็นอ่าปิดไว้อ่าเอาแต่ธงมาให้คุณพ่อคุณแม่ดูอ่าทายคุณพ่อคุณแม่สิคุณพ่อคุณแม่จะรู้ไหมนะ
เสียว
อักษรย่ออรเป็นของใครคะ
อักษรย่ออรเป็นของใครคะใครตอบได้เอ
อ๋อ อร่อ
ย
อุบลรัตน์ปะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ทายก่อนสิอ่ามีใครรู้ไหมคะ
ฟ้าหญิงทูลกระหม่อมหญิงปะคะ
อ่า คุณแม่หลิงหลิงบอกว่าของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ถูกไหมคะลูก
ถูก
ขอดูเฉลยหน่อยสิคะอ่าปรบมือให้คุณแม่น้องหลิงหลิงหน่อยค่ะ
เออ
อ่ะต่อไป
อักษร ของ อักษรย่อจอพอของใครคะ
อ่ะเจ้าพอของใครเอ่ยมาม่าบอกว่า เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ถูกไหมคะลูก
ถูกต้องค่ะ
แอบบอกคุณแม่ก่อนหรือเปล่าคะ
เออ
บอกคุณแม่ก่อนหรือเปล่าอ๋อคุณแม่เก่งเองใช่ไหมอ่าต่อไป
<laughs>
อักษรย่อคืออะไรคะ
อ่ะ
สก
อ๋อ
ต่อกอใครรู้บ้างเอ่ย
ของพระราชิน
ของพระราชินีถูกไหมคะลูก
ี
ถูกค่ะ อักษรย่อ เออสอทอ ของใครครับ
พระเทพ
ของ ป๊าป๊าบอกว่าสิรินธรถูกไหม
อ๋อ
จริงหรือเปล่า
ของพระเทพสีม่วงเนาะ
ไม่ใช่
ดี
ของพระเทพ
ของพระเทพถูกไหมคะเคน
อืม
อ่า
เดี๋ยวเคนต้องกลับไปสอนป๊าป๊าแล้วนะเนี่ยใช่ไหม <laughs> อ่ะต่อไป
มวก ของใครครับ
เมาของของ
ของ ของฟ้าชายถูกไหมลูก
ถูก
ทออะไรน่ะ
ทก ทกของใคร
ของ
ของทีปกรณ์รัศมีโชติใช่ไหมคะลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่มีรูปอ่ะ
พปล คนไม่รู้
อ้าว
อ้าว
ของในหลวงอ่าเก่งมาก
อ๋อมีรูปนี่ไงพี่ชอมโชว์
อ่ะ อ่ะแล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงนะคะอันนี้อันนี้ธงใครนะลูก ธงในหลวง แล้วอันนี้ล่ะคะ ธงของชาติไทยชื่อว่าธงอะไรนะลูก
ลงไทยลง
ธง ธง
ธงไตรรงค์ใช่ไหมคะอ่ามีกี่สีนะคะลูก
สี สีแดง เป็นผ้า
อ่ามีสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินน้ำเงินสีแดงหมายถึงอะไรนะ
ชา
สีขาวล่ะคะ
ศาสนา
ศาสนาสีน้ำเงินล่ะคะ
พระมหากษัตริย์
อ่าเก่งมากเดี๋ยวเด็กๆมีเพลงมาโชว์คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งสองสาม
ไทยลงธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย
ขออีกรอบหนึ่งดังๆเลยนะคะหนึ่งสองสาม
ไทยลงธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย
เก่งมากขอเสียงปรบมือให้เด็กๆเลยค่ะ เก่งมากเด็กๆเดินไปหาทีวีข้างนอกค่ะเดินตามมาไปนะคะลูก อ่ะขอเชิญกลุ่มที่สามเลยค่ะ
ถ้าเป็นอะไรต้องร้องเพลงท่านี้
โอ้ ไม่ออก